ครับ สวัสดีครับ ต้องเตนะครับ ธิติ ศรีนวลนะครับอ่าปัจจุบันเป็นนักแสดงแล้วก็นักเขียนบทแล้วก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์แล้วครับ แล้วก็เป็นศิลปินด้วยครับผมครับ
ครับ อัปเดตผลงานนิดนึงว่ามีอะไรผลงานตอนเท่าไหร่ต่อไปละ
อ่า ตอนนี้ทำงานนะครับเป็นฟรีแลนซ์อยู่สามบริษัทก็มีไทยบ้านเซิร์งมิวสิกแล้วก็ของพี่ก้องห้วยไร่และของตัวเองด้วย ก็ผลงานที่กำลังจะออกนะครับ ต่อจากหนังของเพื่อนเลย หนังเซียนหรั่งเลยก็คือสัปเหร่อครับ จะเข้าประมาณตุลาพฤศจิกายนนี่ครับ ก็เป็นหนังจักรวาลในไทยบ้าน หนังที่ห่างหายมาประมาณ สองสาม ปีครับ มีเรื่องนี้เรื่องแรก แล้วก็เป็นหนังอีสานที่ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อนครับฝากด้วยครับหนัง
ที่ว่าตอนนั้น end credit ทิ้งท้ายเอาไว้ว่าเป็นแบบผีตายท้องกลม
ใช่ครับ ใช่ครับ เป็น end credit มาเกือบทุกเรื่องแล้ว แต่ยังไม่มาฉายสักที ได้ดูกันแน่นอนครับสำหรับคนที่รอครับ
แล้วทางด้าน production คือเรียบร้อยหมดแล้ว
ถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ ช่วงนี้อยู่ในช่วงตัดต่อครับครับ
อ๋อแล้วคิดว่าจะจะมีแถลงข่าวก่อน
มีมีแน่นอนครับ แต่ขอให้ใกล้วันก่อน เพราะว่าอยากดู เพราะว่ามันเป็นหนังที่ห่างหายมานานของไทยบ้าน แล้วก็อยากดูกระแสต่างๆ ว่าคนยังรออยู่ไหมหรือคนต้องการแบบไหน แต่อันเนี้ยก็คือคนที่คาดหวังหรือไม่คาดหวังหรือไม่รอรับรองครับว่าถูกใจคนที่รอและไม่ได้รอแน่นอน
แล้วแน่นอนก็คือในเรื่องนี้คือวันนี้เนี่ยจะปล่อย teaser เป็นที่แรก
ใช่ครับ เป็น teaser เกินๆเล็ก ๆ ครับ เป็นความลับด้วยไม่ปล่อยที่นี่แล้วก็ลบเลย ไม่ไม่ได้ออกออนไลน์ด้วย
ฮะ
เป็น teaser ที่แบบตัดมาเพื่อรอบนี้โดยเฉพาะครับ
แล้วแล้วเราจะได้ดู teaser ตัวออนไลน์ได้ได้เมื่อไหร่ประมาณไหน
อีกสองเดือนข้างหน้าครับ
อื
อีกสองเดือนข้างหน้าได้ดูแน่นอน
ม
แล้วเรื่องนี้แบบกำกับเองเป็นพระเอกเองไหมฮะ
เรื่องสัปเหร่อใช่ไหมครับกำกับเองเขียนบทเองแล้วก็แสดงด้วยครับ แต่ไม่ได้เป็นพระเอกครับ มีมีพระเอกใหม่ด้วย มีพระเอกใหม่ที่ไม่ได้อยู่ในจักรวาลไทยบ้าน ก็คือเป็นตัวละครใหม่ครับ มีด้วยมีเซอร์ไพรส์ด้วยครับ
แล้วนักแสดงไทยบ้านมีใครบ้าง
มีทุกคนครับ
มีทุกคนเลย
มีทุกคนเลย แล้วก็มีเพิ่มมาด้วย
อย่างสาวๆนี่หมอปาวานอะไรจะมาเหรอ
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่ด้วย
อันนี้เป็นความลับว่ามีหมอประวานด้วยอ่า
อ่าแล้วคุณครูล่ะคุณครู
คุณครูก็ยังอยู่ครับ
เอ่อแล้วมีมีมีเอ่อนักแสดงเพิ่มเติมอะไรอีกไหมที่ว่ามาเป็นอะไรอย่างงี้ไหม
มีพระเอกครับ พระเอก พระเอกอีกคนหนึ่งมามาคู่ครับ เป็นพระเอกใหม่เลย อันนี้
อ๋อ อุบไว้ก่อน
อุบไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมีโปรโมทแน่นอนครับ
แบบแบบจะเข้าแบบกะเข้าวันฮาโลวงฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ไหม
จริง ๆ ตั้งใจครับ ตั้งใจว่าจะให้เข้าช่วงช่วงฮาโลวีน แต่ก็แบบช่วงไหนก็ได้ครับ ขอให้เป็นปีนี้ครับ
อืมรอมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วจักรวาลไทยบ้านแล้วแล้วต่อจากอ่าสัปเหร่อนี้เขาจะมีเป็นจักรวาลอะไรต่ออีกไหม
ใช่ ภาคสามครับ กลับมารวมตัวกัน ก็คือพอสัปเหร่อก็คือเป็นอ่าเป็นหนังภาคแยก เป็นหนัง spin-off ก็คือพอหลังจากสัปเหร่อก็จะมีไทบ้านภาคสามก็คือรวมกลับมาอีกรอบครับ
อันนั้นกะข้ามปีเลยไปปีหน้าเลย
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ ถ้าไม่เจ๊งนะครับ ถ้าไม่เจ๊ง
อ่ะ
ใช่ถ้าไม่เจ๊งก็จะมีครับ
และ และสัปเหร่อนี่คือบอกพอบอกได้ไหมครับว่ามีเตรียมเพลงไว้หรือยังหรือกำลังทำเพลงนำเพลงประกอบอยู่
มีอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าไทบ้านอย่างที่รู้ๆกันว่าจะเด่นเรื่องเพลงประกอบภาพยนตร์ครับ ก็ก็เรื่องนี้ก็มีแน่นอนครับสองเพลงหลักๆครับ อาจจะมีเพลงที่เซอร์ไพรส์อีกเพลงหนึ่งที่เป็นศิลปินที่ท่านอยากอยากอยากเจอด้วยอยากให้มาร้องเพลงประกอบไทบ้านด้วยครับ จะมีสามเพลงครับ
อืม นอกจากงานตรงนี้แล้วมีเอ่อมีร่วมงานกับก้องห้วยไร่อะไรอีกไหม
อ่าก็อาจจะมีหนังครับ มีเปรยๆหนังหลังจากทำสัปเหร่อเสร็จอาจจะมีโปรเจกต์ที่ทำหนังร่วมกัน หรือเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่กับพี่ก้องอยู่แล้ว ก็อาจจะมี เอ็ม วี ก็ทำตลอดอยู่แล้ว เพลงก็ทำตลอดอยู่แล้วครับ อาจจะมีโปรเจกต์ใหญ่ๆเกิดขึ้นครับ ถ้าถ้าผู้ใหญ่คุยกันครับ
มีมีไปแจมเอ่อที่เป็นก้องห้วยไร่ไป on tour คอนเสิร์ตอะไรอย่างงี้ไหม
อ่าเรื่องนี้อาจจะไม่มีครับ แต่สัปเหร่ออาจจะมีอาจจะมีแน่ๆครับ อาจจะมีมาร้องเพลงด้วยก็ได้ครับ
อืม
อันนี้ไม่แน่เหมือนกันครับ
อืมไม่ไม่หมายถึงว่าปกติแล้วเนี่ยคือร่วมงานกับก้องห้วยไร่เนี่ยไปเป็นทางด้านไหน
ก็เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเพลงแล้วก็อาจมีแกเคยมาแสดงให้ไทบ้านด้วยก็มีครับ
อืมก็อาจจะแบบมาแจมกัน
ใช่ครับ
โอเค
ก็อยากให้ฝากเลยครับ แล้วก็ฝากช่องทางติดตามของของของน้องแล้วก็ค่ายด้วย
ได้ครับก็ก็ฝากเลยนะครับ อ่าฝากอ่าไปดูหนังเซียนหรั่งให้ผมก่อนนะครับ ก็คือ <laughs> ก็เป็นหนังของเพื่อนๆผมทั้งหมดเลย ก็อยากให้ไปอุดหนุนหนังอีสานที่แบบกำลังจะแบบ เดี๋ยวนี้ก็แบบว่าแบบไม่ไม่ค่อยได้กำไรหลายเรื่องก็อยากให้เรื่องนี้ได้กำไรแล้วก็เป็นเรื่องผมจะได้แบบมีกำลังใจทำเรื่องต่อๆไป แล้วก็เพื่อนๆผมก็ได้จะมิได้มีกำลังใจทำเรื่องต่อไป ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งก็สัปเหร่อครับ ปลายปีนี้แน่นอนครับผม
อ่าโซเชียลมีเดียของ
ครับ
โซเชียลมีเดีย
เรา
โซเชียลฝากอ่าติดตามผมทางอ่า Facebook ต้องเตทิติก็ได้ครับ หรือหรือติดตามเพจใหญ่ก็คือไทบ้าน Channel เลยครับ
ครับขอบคุณมากครับ